ตอนที่ สามสิบสอง บันไดเจ็ดขั้นสู่การสร้างชีวิตที่ไม่ต้องทำงานไปทั้งชีวิต ในบทนี้ผมขอสรุปเรื่องราวของ part ที่สองที่เล่ามาทั้งหมดว่ามีบันไดเจ็ดขั้นที่คุณต้องผ่านไปให้ได้ เพื่อชีวิตที่คุณไม่ต้องทำงานไปทั้งชีวิตดังนี้ หนึ่ง หากคุณเป็นนักศึกษาคุณต้องเริ่มพัฒนาความสามารถด้านอื่นๆ สร้าง connection และหาประสบการณ์ทำงานระหว่างเรียน สอง หากคุณทำงานให้หางานที่รับรายได้ตามผลงาน คุณจะได้ทั้งรายได้ และเป็นการดึงศักยภาพในการทำงานของตัวเอง แต่หากรายได้ตามผลงานยังไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย ให้หางานที่รับรายได้ตามเวลาควบคู่ไปด้วย สาม ในระหว่างทำงานประจำ ให้ใส่วิญญาณเถ้าแก่ในตัวเอง ศึกษาทุกอย่างให้พร้อมก่อนออกมาเริ่มธุรกิจของตัวเอง สี่ นำเงินที่ได้จากการทำงานหรือทำธุรกิจส่วนตัวมาสร้างทรัพย์สิน อย่าเพิ่งสร้างหนี้สิน ห้า นำเงินที่ได้จากธุรกิจและ passive income ก้อนเล็ก ไปลงทุนให้เกิด passive income ก้อนอื่นๆตามมา หก คำนวณรายจ่ายตัวเอง และพยายามทำให้มีรายได้จาก passive income มากกว่ารายจ่ายของตัวเอง เจ็ด เมื่อถึงเป้าหมาย financial freedom คุณจะมีเงินใช้จ่ายในแต่ละเดือน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงานอีกเลย นอกจากคุณอยากที่จะทำเอง หลังจากที่คุณอ่านมาถึงบทนี้ ผมอยากให้คุณลองพิจารณาทุกเรื่องราวทั้งหมดที่ได้อ่านมา ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ตรงกับความคิดของคุณทั้งหมด อาจมีบางอย่างไม่ถูกใจหรือคุณไม่เห็นด้วย แต่วัตถุประสงค์ทั้งหมดที่ผมแนะนำก็คือ ผมอยากให้คุณเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในการเงิน ไม่ใช่แค่การงานและการเรียนเท่านั้น เนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ ผมพยายามจะบอกคุณว่า ในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต คุณจะต้องเจอกับสถานการณ์ใดๆบ้าง ซึ่งผมจะมีข้อแนะนำให้คุณได้พิจารณาว่าคุณควรทำอย่างไร และสุดท้ายผมได้บอกแนวทางในการสร้างรายได้รูปแบบต่างๆ ซึ่งแนวทางที่แนะนำเป็นแนวทางที่นอกกรอบ หรือคนส่วนน้อยเลือกที่จะทำแต่หลักการในการเลือกเส้นทางนั้น ผมอยากให้คุณมองไปที่เป้าหมาย หรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการมากกว่า ผมเคยได้อ่านเรื่องราวที่น่าประทับใจจากหนังสือแพ้ได้แต่ไม่ยอม และมองโลกง่ายๆ สบายดี ของหนุ่มเมืองจันทร์ และคิดว่าน่าจะแบ่งปันให้คุณได้รู้เช่นกัน อาจารย์คนหนึ่งสั่งให้นักศึกษาทุกคน ยืนชิดติดผนังห้อง แล้วส่งกระดาษให้คนละแผ่นก่อนตั้งโจทย์แบบฝึกหัดง่ายๆให้ทุกคนพับเครื่องบินกระดาษและปาจากจุดที่ยืนอยู่ให้ไปถึงผนังฝั่งตรงข้าม ผนังนั้นห่างจากผนังอีกฝั่งหนึ่งที่นักศึกษายืนอยู่ประมาณ สิบ เมตร ทุกคนพยายามพับกระดาษเป็นรูปเครื่องบินต่างๆหลากหลายรูปแบบตามที่คิดว่าจะทำให้พุ่งได้ไกลที่สุด แต่ละคนปาเครื่องบินกระดาษของเขาอย่างสุดแรง แต่ไม่มีลำไหนพุ่งถึงผนังฝั่งตรงข้ามเลยอาจารย์คนนั้นก็เดินเข้ามา แล้วบอกว่าให้ทุกคนดูฝีมือการพับกระดาษระดับแชมป์โลก อาจารย์ใช้เวลาพับเครื่องบินไม่ถึง ห้า วินาที เครื่องบินของเขาไม่มีปีก เครื่องบินของเขาเป็นรูปทรงกลม อาจารย์ขยำกระดาษให้เป็นก้อนกลม ขยำให้แน่นที่สุด แล้วปาไปที่ผนังฝั่งตรงข้ามสุดแรง ในที่สุด เครื่องบินกระดาษของเขาไปถึงเป้าหมายแม้จะไม่มีปีก เหตุผลง่ายๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือ นักศึกษาทุกคนติดกรอบเดิมๆว่า เครื่องบินกระดาษต้องมีหน้าตาแบบเครื่องบินกระดาษ ทุกลำต้องมีปีก ทุกคนคิดถึงกรอบของรูปแบบมากกว่าเป้าหมาย แต่เพราะอาจารย์คนนี้เริ่มต้นคิดที่เป้าหมาย แล้วค่อยคิดรูปแบบการพับเครื่องบินกระดาษ เขาไม่ติดกรอบรูปลักษณ์แบบเดิมๆ เพราะคำถามง่ายๆว่าทำไมต้องเหมือนกับที่เป็นมา เครื่องบินกระดาษของเขาจึงไม่เหมือนเครื่องบินของใคร แต่ถึงเป้าหมายที่ต้องการ ผมเชื่อว่าหากคนส่วนมากเลือกเป้าหมายชีวิตก่อน โดยไม่ติดกรอบความคิดเดิมๆ ว่างานที่ใช่ต้องเป็นงานที่ชอบ คงมีอีกหลายคนที่สามารถไปถึงจุดหมายในชีวิตได้เช่นเดียวกัน บทต่อไปเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งคุณอาจไม่เห็นด้วย แต่มันก็เป็นแนวทางที่ผมเลือก และผมมีเหตุผลในการเลือก จนสุดท้ายการเลือกในครั้งนี้ทำให้ผมสามารถมีรายได้แบบ passive income เดือนละหลายล้านบาท